เตรียมเตรียมไว้ รวบรวมรางวัลพิเศษมาบนเวทีสามยกกับสองพันยกที่หนึ่ง สามยกกับสองพัน ปามี่อบตต้าหนองแต้แดงหญิงแพรสิงห์สำราญชัยน้ำเงิน
เอาละครับมาดูกันต่อเลยครับ ปามี่ปามี่ ว่ายังไงครับนี่อบตต้าสนับสนุน วันนี้ได้ลอยกว่านะครับ หญิงแพร หญิงแพรนี่จากบ้านสำราญ ทีมงานสิงห์สำราญชัยแข้งขวาไป เอาละครับเรียกขวายัดเข้าไปต่อยขวาทีหนึ่งศอก นี่หญิงปามี่ปามี่โดน หญิงแพร ทีมงานสิงห์สำราญชัยบ้านสำราญ สำราญหัวเรือ เจอกับบ้านหนองแต้ครับอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ อบตต้าสนับสนุนครับ อ้าวปามี่โดนแข้งขวาต่อยขวาเข้าไป พักสักครู่ครับ
อ่าหนึ่งยกผ่านไปนะคะ เย็นนี้ก็ให้กำลังใจเสียพีโทเสียโชคชัยนะคะพี่น้องแฟนบัตรแฟนมวย นั่นแหละ หน้าที่ว่าการสว่างวีระวงศ์นะคะ ข้างๆสถานีตำรวจนะคะพี่น้องเข้าอย่าหลงทางไปใส่นั่นคือมวยรอบแรกรอบค่ำนะคะ เสียโชคชัยทีมงานนามิชาโบเสียพีโท ไปดูไปชมให้กำลังใจกัน ตอนนี้ บนเวทีเป็นปามี่กับหญิงแพร คู่ต่อไป ซุปเปอร์แมนกับเอ็กซ์นะคะคู่ต่อไป คู่มวยที่เราไล่เลียงบรรจุคู่ไปแล้วท่านสามารถวางรางวัลพิเศษได้เลยนะคะ
อ่ะหนุ่มหัวเรือพอพอพุทธิตอนนี้มาวางไว้ หกพันห้าร้อย นะครับ พลายกระซิบ มีอีกบอหาลอยมันจะได้ลงตัวกันนะเป็นเป็นเจ็ดพัน
บนเวทีมาดูมาชมต่อ ยกสองนะ ปามีหญิงแพ้ ได้กัน ได้กระซิบลงหัวเรือได้กันหมื่นสี่ ได้ละเจ็ดพัน
อ่าปามี่เดินปามี่เดิน สู้ไม่มีรูชนะ อ่าได้ใหญ่ได้ลอยเดินบดบี้เข้าไป อ่าหลังใต้เจ้าภาพไม่ต้องห่วง อบตใต้เชียร์อยู่เออ อบตใต้เสียเตอร์อ้าวลุย ขอบคุณเจ๊หม่อมนะครับ
เอาเอา ทำได้ทำเลย
ก็จบเลยครับ